ครับ
อันฟา
ว้าวไหนคุณไข่หวานลองอธิบายหน่อยครับว่าแมปนี้มันเป็นยังไงครับมันเป็นอะไรบ้าง
ไปให้ไกลที่สุดถึงจุดหมายที่กำหนดไว้
แล้วจุดหมายมันอยู่ตรงไหนอะ
ก็อยู่ที่จุดหมายไง
ก็สรุปว่าแมปนี้เนี่ยเราก็ต้องเดินทางไปยังจุดหมายนะครับซึ่งเราจะเดินทางด้วยรถไฟนะทุกคนแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงจุดหมายแล้วก็มันจะต้องเจอสิ่งลี้ลับใช่ไหม
หลายอย่างเลย
โอ้ว้าวเจอผีใช่ไหมล่ะโอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ
กดทองลากไปใส่ข้างบนน่ะ
อ๋อนี่โอ้ยแล้วเราก็เก็บใช่ปะ โอ้ แล้วทองเราจะเอามาจากไหนครับเนี่ย
ก็ไปตามเก็บดินี่นี่คุณมานี่เนี่ยคุณซื้อปืนนี่นี่นี่ซื้อนี่ซื้อนี่
ไหนเนี่ยนะ
ซื้ออันที่มันถูกที่สุดก่อนเพราะว่าเงินคุณมีจำกัดแล้วก็คุณต้องซื้อกระสุนมันด้วยนี่กระสุนไอ้สีไหนวะ
โอ้ยปืนก็มีเยอะแยะเลยนะครับอันนี้จะเป็นลูกโม่อ๋อ และอะไรดิ ไอ้ปืนจะไม่ตายเหรออ๋อนี่คือร้านขายถ่านเหรอ เราจะต้องซื้อถ่านใช่ไหม
เออคุณลากไปใส่ให้หน่อยลากใส่ให้หน่อยขอบคุณครับ
อ๋อนี่คือคุณจะต้องซื้อใช่ปะครับ
ผมมี20 บาทไง
อ๋อโอ้
ลากไปติดประตูหน่อยดิไม่ถนัด
ประตูนี่ใช่ไหมครับ เอ้า ก็นี่ไงประตูเนี่ย ประตูไหนประตูอ๋อนี่นะข้างหลังใช่ไหม ว้าว let's go let's go let's go baby
แล้วเวลาแบบว่ารถไฟขับไปด้านหน้าคุณห้ามกระโดดนะครับ
เฮ้ย ต้องห้ามเดินด้วยใช่ไหมเฮ้ยทำไมมันมืดอ่ะ
ก็ข้ามดิ
มืดตึ๊บเลยทุกคนตอนนี้ผมมองไม่เห็นอุ้ย อุ้ยมาฮอนนะอุ้ยมาฮอนได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงเหมือนหมาเลยเหมือนหมาจอกอุ้ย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 มีฟิงเลยเกมนี้มันมี
ไม่ อุ้ยน้ำมันเราจะหมดน้ำมันเราจะหมด
อ้าวสวยแล้ว
ไม่น่าเสีย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
คุณเข้ามาข้างในดิ
เหมือนเห็นอะไรแบบอยู่นี่เลยอ่ะเฮ้ยตัวอะไร คุณทำอะไรอ่ะ
ตีซอมบี้ยังไง
ตอนนี้ผมมองไม่เห็นอะไรเลย โอ
นี่อันนี้คือเชื้อเพลิง
้ ผมเป็นตัวอย่างนี่ ตัวอย่างนี่
ซอมบี้
แล้วเราเอาไปทำอะไรได้นี่
เอาไปใส่กองไฟเป็นเชื้อเพลิงได้แต่ถ้าเลือดผมน้อยใช่ปะผมเอาอาชีพแบบซอมบี้มาผมเลยกินซอมบี้แล้วแบบเลือดจะเพิ่ม
อ่าฮะ ว้าวคือผมกินไม่ได้ใช่ไหมอ๋อแล้วซอมบี้เรามีตัวเดียวเหรอเมื่อกี้ทำไมมันกัดหัวผมเกือบตายนะเมื่อกี้เนี่ย
ก็เราฆ่าได้ตัวเดียวอุ้ยนี่ไงอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นอ่ะ
โอ้นู่นนะ
เราจะไม่กินเราจะเอาไปเป็นเชื้อเพลิง
อ๋อ
คุณมีกระสุนเท่าไหร่นะ
มี27นะ
คุณคิดว่าคุณยิงแม่นขนาดไหน
ก็แม่นแม่นพอสมควรนะ
เอาล่ะ คุณจง เล็งไอ้ส่งตัวนั้นซะ
เฮ้ย มันคืออะไร
มันคืออ้ามันมาแล้วมันมาแล้วยิงหัวมันเดียว
เอาผมต้องยิงใช่ไหม ยิงใช่ไหม
สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมากัดไหม หมามันจะกัดวะ
เอาไม่ได้คุณช่วยด้วยคุณช่วยด้วยมันยิงฉัน
ผมมาแล้ว มาแล้วโอเค เป็นไง
สวย
แม่นขนาดไหนทุกคน อุ้ยมาน้อย นี่มันมาน้อยนี้
คุณขี่มันได้นะ
อุ้ยได้เหรอเอานี่ไง
ขึ้นหลังเนี่ยกระโดดขึ้นหลัง
ขี่แล้วเนี่ย เว้าว ไป ไป ไปไปแล้วเรากินมันได้ไหม
เออคุณน่าจะกินไม่ได้นะ
เอาเหรอ วู้
แต่ฉันกินได้นะ
วู้วู้ไป let's go อุ้ยขับรถไฟครั้งแรกในชีวิต ต้องตื่นเต้นไหมเนี่ย
มีบ้านมีอะไรก็จอดเด้อ
นี่ไงนี่ไงเจอบ้านเอาเบรกอยู่ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจกันว่ามีอะไรนะทุกคนอาจจะมีซอมบี้หรืออาจจะมีว้าวนั่นไงตัวอะไร
จอด
โดน เอ้า เดี๋ยว โอเค เอาอะไรวะเฮ้ยมันวาร์ปได้อะ
อยู่เฉยอยู่เฉย
ทำอะไร ทำอะไร
เดี๋ยว ไป
Let's go เฮ้ย เฮ้ย มาฮอน มาฮอนนะเฮ้ยเราเจอหมู่บ้าน ผมเจอหมู่บ้าน
เฮ้ย ไหนหมู่บ้านไหน
นี่ไงหมู่บ้านฝั่งขวาเนี่ย ผมมี
จอดจอดจอด
จอดเดี๋ยว ได้จอดอันหมู่บ้านใหญ่ดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะมีอะไรอ่ะ
เฮ้ย เราอย่าเพิ่งไปใกล้เราอย่าเพิ่งไปใกล้อย่าเพิ่งไปใกล้เราเช้าก่อนเราค่อยกำจัดมันหมู่บ้านอะ
อุ้ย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 มันมีเพลงแบบ เอาผมโดนตีผมโดนตี ซอมบี้เหรอ
เฮ้ยคุณผมทำอันนี้หลุดอ่ะ
อ้าว เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ มันกัดหัวฉัน อุ้ยผมจะตายแล้ว เอ้าผมตายเพราะโดนซอมบี้กัดหัว เฮ้ย
เอ้า
<laughs> คืออะไรอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
นู่นปิวมานี่แล้วนี่ปิว <laughs> คืออะไรอ่ะ Come on baby
อือหือ หมด
อ้าวน้ำมันหมด หมดเกลี้ยงเลยเหรอเฮ้ยเหมือนเห็นตัวอะไรเห็นตัวอะไร
คุณมีซอมบี้ในกระเป๋าไหม ตีมัน
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ตีสุ่มไม่คุณต้องสุ่มดิ
เอา ก็สุ่มอยู่เนี่ย <laughs> ตีไม่เห็นอะไรเนี่ยตีอ๋อ
เซฟยังไงให้เลือดเหลือแค่นั้นน่ะ
<laughs> เอ้า จะรู้ได้ไงมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเช้าหน่อยดิปะเช้าแล้วโอ้เก็บตุยเลยเนี่ยอ๋อนี่ไงเราเจอหมู่บ้านแล้ว ไม่ใช่หมู่บ้านนี่บ้านหลังนึงมันหมดอีกแล้ว โอเคไป สำรวจหน่อยดิ
อยากรวยปะ
จุดบังไฟโอ้โห
<laughs>
โอ้โหขนาดนั้นเลย โอ้ยเราจะไม่เสี่ยงดีกว่าไม่เสี่ยง
โอ้
โอ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้ซอมบี้อัปเกรดอันนี้คืออะไร อันนี้คือเลื่อนเหรอ
เอาซอมบี้ไปเป็นเชื้อเพลิงหมดเลยเอาซอมบี้ไปใส่เชื้อเพลิงถ่านด้วย มีของดีนะถ่านอ่ะ
อันนี้เก็บใช่ไหม
อันนี้ก็ เชื่อมติดไว้ถ้าไม่เอาใส่กระเป๋าก็เชื่อมติดเลย
Let's go
เหมือนมีอีกบ้านปะอีกจอดจอดจอด
ถ้าเราเอาอาชีพขุดทองมาเราจะสามารถขุดทองได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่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 แต่โอ้โห
เฮ้ยมีอะไร
จะมีอะไรล่ะ
ซอมบอซอมบอ โอ้ซอมบอซอมบอมา
คุณใช้ปืนได้คุ้มมาก
โอ้ ย หูยเป็นไงเป็นไงเก็บสองอะครับ ผมช่วยนะ
ไม่ต้อง
ยิงไม่โดน โอเค เก็บซัมบายซัมบาย
ไม่มีกระสุนของคุณด้วยเนี่ยเก็บเลย
โอ้ยดีจังเลย เฮ้ยข้ามแล้ว โอเคไป let's go อู้
อืม คุณจะปล่อยให้มันกัดฉันจริงๆเหรอ
ยิงอยู่ เออติดติดติดตายตายตาย เฮ้ย เล่นทีเผลอนี่หวายพวกนี้เพื่ออะไรกระเด็นมา
จอดไหม
ฮะไม่ไป อู้เต็มเลย อู้เต็มเลย ว้า ซอมบี้เต็มเลยถึงจะบอกไม่เห็นก็ตาม อุ้ยเมื่อกี้นี่โคตรเยอะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
เราถึงจุด save แล้ว
ว้าว แล้วก็ทนมืดไปก่อนนะ
หวังว่ามันจะมีของให้เราแบบ เก็บมาขายอ่ะ
เฮ้ยหมู่บ้าน
หมู่บ้านว่ะ แต่เราจะไปตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวเรารอฝนหยุดตกก่อนไหม
โอเคหุยหุยหุยฟ้าแรงมาก
คุณว่าคุณจะโดนฟ้าผ่าวะ
โดนเด กลางหัวเลยหัวโลนๆเนี่ยอุ้ยดูดิมันผ่าจนไฟไหม้เลยดูน่ะ เอ้า
มีตัวอะไรไหม
ไม่มีไม่มี อุ้ยผ้าพันแผลเต็มเลย
มีอะไรบ้าง ของดี
เก็บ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 
เอาไว้ชุบ ไม่คุณกดรับไปเลยคุณไม่ต้องเอาใส่กระเป๋าดิ
อ้าวเหรอ
คุณรับไว้ในช่องของเลยไม่ต้องใส่กระเป๋า
เฮ้ยหมู่บ้านหมู่บ้านบ้านบ้านฟาร์มฟาร์มฟาร์ม เจอฟาร์มเจอฟาร์ม
ไปไปไป
ฟาร์ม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  อุ้ยนี่ไงม้าม้าดำม้าดำ โอ้ยนี่ไงอันม้าอันเดียว
อุ้ยมีอันมาด้วยเอาอันมาไปใส่มันตัวหนึ่ง
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวลากไปที่ม้าเพื่อติด
เฮ้ย
ลากดิ มันติดได้เหรอเอา
เฮ้ย
ลองดิลองดิ
เฮ้ย โอ้ my gosh ติดได้อ่ะ
ไป
คืออะไร
ไปขับม้าดิ โอ้โหโคตรเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นมาขึ้นมา
รอรอรอก่อนเออไป
เอ้าขึ้นไม่ได้เหรอ
เออตกเหมือนเดิม
เกาะไว้เกาะไว้
มันน่าจะใส่
อ๋อใส่ของแล้วลองใส่ขยะดิ
อะไรคืออวย ไป
เฮ้ยได้เฉยนะคุณมา ขึ้นมาเชื่อม สิ
เชื่อมอะไรฉันเชื่อมตัวเองไม่ได้
<laughs> เชื่อมจิต นั่นแน่นั่นแน่แน่แข่งเป้าแข่งเป้า คนแรงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หุยหุย
เฮ้ย
เจอโจร อู้มันเปิดว่ะมันเปิดว่ะ
โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้ my god
มันเปิดว่ะ
อีกแล้วเหรอ เอามันใช้สติใช้สติ
โอ้ยโอ้ยเป็นไงเป็นไงแม่นแม่นจัดแม่นจัด
ใจเย็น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  สวยใจเย็นเย็น
แม่นจัดแม่นจัด
เฮ้ยแต่เลือดเขายังไม่ลดนะครับ
ผมแม่นจัดไงผมแม่นจัดไง อุ้ยอุ้ย ว้าวปตาปืนโต อุ้ยเกือบตุยอะครับ
ได้ไหม
ได้
อุ้ยโคตรเก่ง
เป็นไงเป็นไงเป็นไงโหดเป้าโหดเป้า อ้าวบั๊กเหรอ
เหมือนจะเป็นคืนซอมบี้ป่ะ
เฮ้ยซอมบี้มาข้างหลังอะ ไหนวะ โอ้โหมองไม่เห็นนะ
เหี้ยมองไม่เห็น
ไม่เป็นไรผมช่วยคุณอยู่
โอ้ กระโดดขึ้นตรงไหน
ผมช่วยอยู่ เอาตุย
คือจะขึ้นบันไดคุณก็เอาไอเนี้ยมาวางหลักไว้ทำไมอ่ะมันจะขึ้นยังไง
โอ้ไม่นะ ไม่เป็นไรมันผ่าน
คุณต้องอยู่ให้รอดอ่ะจนถึงเช้ากว่าจะได้ชุบอ่ะ
โอเค ไม่เป็นไรใจเย็นๆคุณ
ใจไม่เย็นน่ะ มันเยอะ
มาดิมาดิซอมบี้มาเถอะมาเถอะ มันขึ้นมาไม่ได้ดิ
ก็ดีแล้ว อยู่เฉยๆถ้ามันขึ้นมาไม่ได้อ่ะ คุณเหลือผ้าพันแผลอยู่ว่าตอนนี้
เหลือ เอาทำไมคุณกระดึบได้อ่ะ อุ้ย
เออใจเย็นใจเย็น กระดึบได้อยู่แล้วแต่ว่ามันกระโดดขึ้นไม่ได้
ตีมั่วครับ
เฮ้ยได้ได้ตรงนั้นอ่ะตรงนั้นได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงฉันเนี่ย หันหน้าไปทางนั้นตีตีตี หลังเข้าหลังเข้า เนี่ยละ
ตีมั่ว
ใจเย็น
ตีมั่วครับ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
นิ่งอยู่นิ่งอยู่ นิ่งทำไมอะ เช้าเร็วเช้าเร็วเช้าเร็ว
แล้วเช้าแล้ว มันหายไปหมดแล้วมาชุบมาชุบ
โอ้เป็นไงดูสภาพดูสภาพดูเป็นไงครับ ผมจัดการอ่ะคุณ <laughs>
ชุบนะไม่ใช่เพิ่มเลือดตัวเอง
ฟื้นฟูใช่ไหม เออ <laughs> เกิดยัง
<laughs>
เป็นไงเป็นไงแอคหน่อยแอคหน่อย โอ้ยมีตัวอะไรวิ่งมาคุณ
เอาม้ามาใส่เอาม้ามาใส่เร็วๆ
เกเกเก
เอาม้าไปใส่
เก เกดำเกดำคืออะไรอ่ะขึ้นมาได้ไหม
ฟัน
หมดแล้วอ่ะ หมาเกหมาเกเอาหมาเกตาย คุณ <laughs> ทำไมหมาเกมันเกขนาดนี้วะเกเรจังวะมันทำอะไรเนี่ยโอ้ <laughs> ทำไมมันย้วยแบบนี้วะ
เอาไปเผา
<laughs> ทำไมมันเลนอย่างเงี้ยล่ะคุณเอ้ยหมาเกตกใจหมดหมาเกวิ่งมา ก็มาดิก็มาดิ โอ้ยทำไมมันถึกขนาดเนี้ย
วิ่งมานี่วิ่งมานี่เดี๋ยวช่วย
ผมช่วย
ตายอ่ะตายน่ะ
ตายเด็ด
ตายมานี่มานี่มานี่ อย่า
ทำไมผมตีไม่โดนน่ะตีไม่โดนน่ะ
บอกว่าอย่า
วายวาย
ทำไมไม่บอกว่าเหลืออีกตัว
ไม่รู้เหมือนกัน มันคืออะไร
คุณเข้ามาในนี้ก่อนคุณเข้ามาในนี้ก่อนเราจะอยู่ในนี้ก่อน
โอเคปิด
เอานี่อุดประตูไว้เอานี่ปิดประตูไว้คุณกดไว้นะ ถือไว้ค้างไว้งั้นเลย
อ๋อมันเชื่อมไม่ได้สินะ
แล้ววันนี้มันเป็น มันเชื่อมไม่ได้มันเชื่อมไม่ได้คุณปิดแบบนั้นไว้เออ
โอเค ผมดันไว้นะเอ้า
อย่า นิ่งๆอันตรายมาก
อุ้ยมาแล้วมาแล้วตัวอะไร
แวมไพร์แวมไพร์แวมไพร์
แวมไพร์แบบผมปิดไว้อยู่
แวมไพร์ขายได้ถ้าเราแบบว่าฟาร์มตีมันอยู่ตรงเนี้ย
โอเค
A few moments later.
แล้วใช่แล้วเปิดเลย
เช้าแล้ว และตัวนี้ขายได้ไหมนี่ได้นะเนี่ย
ขายได้5 บาท
เก็บ5 บาทโอ้โหเป็นตับเลย
ลากใส่รถมาช่วยกันหน่อยดิ
นะ
เชื่อมไว้เชื่อมไว้
ทำไมเราไม่เอาหมามาด้วยอ๋อหมาตายเนาะ โอ้โห
<laughs>
โอเคไป
อ่ะ
<laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย
<laughs>
โคตรเยอะ
แล้วอย่าลืมเชื่อมนะ เชื่อมคันไว้อ่ะเชื่อมรถไว้อ่ะ
โอเค
เชื่อมไว้ยัง
<laughs> ที่จริงมันมีซอมบี้ด้วยนะแจมอยู่ในเนี้ยตัวหนึ่ง
พร้อมยัง
ไป let's go ขายไปเลยรอบเดียวเลยเนี่ย
เราจะไม่ใช้รถเหรอวะ
ฮะ
เราจะไม่ใช้รถ
นั่นดิเอาออกก่อนเอาออกก่อน
ลำบากล่ะทีเนี้ย
ไม่ลำบากหรอกผมใช้คอมเดี๋ยวปลดออก เก็บแบ่งกันเลยว่าเก็บไปเลย
แบ่งผมหน่อยก็ดีนะครับผมมี60 บาท
โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP 1เดี๋ยวเราเจอกัน EP ที่2นะครับว่าเราจะรอดไหมตอนนี้ผมได้ไรเฟิลกระบอกใหม่แล้วเว้ยเอ้ยจะรอดเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน เอา